สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้เลยนะครับสำหรับนะครับในวันนี้ครับก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับครูต้องนะครับสุรเชษฐ์ชัยวงศ์นะครับกับวิชานี้เลยนะครับวิชาอาเซียนศึกษาครับสำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมาเจอกันนะครับในคิวของประเทศบรูไนนั่นเองนะครับเด็กๆครับสำหรับนะครับในประเทศบรูไนนี้นะครับหลายๆคนก็คงจะรู้จักกันดีนะครับผมสำหรับประเทศบรูไนนะครับเรามาดูแผนที่ของเขาก่อนนะครับซึ่งนะครับบรูไนจะประกอบไปด้วย4เขตด้วยกันนะครับซึ่งนะครับเขาจะมีแบบว่าประเทศอยู่2ส่วนที่ไม่ได้ติดกันนะครับ จะมีนะครับที่ไม่ได้ติดกับส่วนของประเทศ อีก3เมืองนะครับก็คือเมืองเติมบูรงนั่นเองนะครับและอีก3เมืองก็คือบรูไนมัวราเบอร์ไลท์และตูตงนะครับเป็นประเทศเล็กๆนะครับที่ถูกโอบล้อมไปด้วยมาเลเซียนั่นเองนะครับ สำหรับนะครับอย่างที่บอกไปนะครับประเทศบรูไนแบ่งการปกครองออกเป็น4เขตด้วยกันนะครับ สำหรับนะครับประเทศบรูไนนี้นะครับเป็นรัฐนะครับที่มีอำนาจมากๆในสมัยโบราณนะครับมีสเปนนะครับกับฮอลันดานะครับนักเรียนครับซึ่งนะครับ ได้แผ่ขยายอำนาจเข้ามานะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ทำให้บรูไนได้เสื่อมอำนาจลงไปนะครับและกลายเป็นที่ซ่องสุมของโจรสลัดไปในที่สุดนะครับสำหรับนะครับในปีพุทธศักราช 2482 นะครับมีชาวอังกฤษนะครับชื่อว่าเจมส์บรูคนะครับ ได้นะครับมาช่วยปราบโจรสลัดนะครับแล้วในที่สุดนะครับชาวบรูไนก็เลยยกดินแดนสารวักให้ครอบครองนะครับ และนะครับหลังจากนั้นนะครับพุทธศักราช 2431 นะครับบรูไนนะครับได้อยู่ในอารักขาของอังกฤษนะครับและในปี 2449 นะครับรัฐบรูไนนะครับได้ลงนามในสนธิสัญญาของอังกฤษนะครับยินยอมเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษในที่สุดครับ และนะครับผมในประเทศบรูไนนะครับจะสำรวจพบน้ำมันและแก๊สธรรมชาตินะครับกลายเป็นประเทศที่มีความมั่งคั่งไปในทันทีครับ และสมัยนะครับสงครามโลกครั้งที่2นะครับญี่ปุ่นนะครับได้เข้ายึดครองบรูไนนะครับแต่ว่าตอนหลังนะครับญี่ปุ่นได้แพ้สงครามนะครับอังกฤษนะครับจึงเข้ามายึดครองต่อนะครับ และสำหรับนะครับบรูไนนะครับก็ได้รับเอกราชจากอังกฤษนะครับเมื่อ 1 พฤษภาคม 1527 นะครับรวมอยู่ในอารักขาของประเทศอังกฤษนะครับเป็นเวลาถึง 96 ปีด้วยกันนะครับ สำหรับนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นธงชาติของประเทศบรูไนนะครับธงชาติของประเทศบรูไนนะครับก็จะเป็น ผืนผ้าสีเหลืองนะครับแล้วมีแถบสีดำแล้วก็สีขาวพาดอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีตราสัญลักษณ์ประจำประเทศนะครับซึ่งนะครับจะเป็นตราแผ่นดินหรือ National Seal นั่นเองนะครับซึ่งนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับด้านบนสุดนะครับก็คือราชทวัตรและพระกลดนะครับก็จะหมายถึงสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลามนั่นเองครับอันที่2นะครับปีกนก4ขนนะครับก็หมายถึงการพิทักษ์ความยุติธรรมความสงบและความเจริญความสันติสุขของชาติครับ และนะครับอันที่3มือทั้งสองข้างนะครับก็จะหมายถึงหน้าที่ของรัฐบาลนะครับที่ยกระดับความมั่งคั่งสันติสุขและ ความวัฒนาถาวรให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปครับและนะครับซีกวงเดือนหงายนะครับก็จะหมายถึงศาสนาอิสลามนั่นเองครับซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของประเทศบรูไนครับ สำหรับนะครับคำขวัญของประเทศบรูไนนะครับนั่นก็คือน้อมรับใช้ตามแนวทางของพระเจ้าเสมอครับ สำหรับนะครับศาสนาที่นับถือนะครับ เป็นศาสนาประจำชาติก็คือศาสนาอิสลามนะครับส่วนผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับเราจะเรียกเขาว่ามุสลิมครับ ระบอบการปกครองนะครับจะปกครองโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับโดยมีนะครับพระมหากษัตริย์นะครับของบรูไนนะครับสมเด็จพระราชาธิบดีอัลซานันโบเกียมูอิสซัดดินวันดะเลาะนะครับเป็นพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันนั่นเองนะครับขึ้นครองราชย์เมื่อ 5 ตุลาคมปี 1967 นะครับจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ และนะครับองค์ มกุฎราชกุมารแห่งบรูไนนะครับนั่นก็คือเจ้าชายอัลมุตาดีบิละนะครับก็เป็นมกุฎราชกุมารนะครับก็คือผู้ที่จะครองราชย์พระองค์ต่อไปนั่นเองครับ และหลายๆคนอาจจะ เห็นหน้าค่าตาของพระองค์นะครับผมนั่นคือเจ้าชายอับดุลมาตินนะครับหลายๆคนคงเห็นใน IG เรียบร้อยก็ลองไปนะครับ follow พระองค์ได้นะครับ นะครับสำหรับนะครับเมืองหลวงของประเทศบรูไนนะครับก็อย่างที่เรารู้จักบันดาเซรีเบกาวันนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงและเมืองท่าที่สำคัญของบรูไนนะครับประชากรมีทั้งหมด 60,000 คนในเมืองนี้นะครับเดิมชื่อว่าเมืองบรูไนนั่นเองนะครับ ส่วนภาษานะครับที่ใช้ในประเทศบรูไนนะครับก็จะใช้ภาษามาลายูนะครับก็เป็นภาษานะครับที่คล้ายๆกับทางภาคใต้ของบ้านเรานะครับสำหรับสกุลเงินของประเทศบรูไนนะครับก็จะเป็นสกุลเงิน ที่ชื่อว่าดอลลาร์บรูไนนะครับซึ่งนะครับ1บรูไนดอลลาร์นะครับก็ประมาณ25 บาทไทยนั่นเองนะครับก็มีค่าเงินสูงกว่าเรานะครับ และค่าแรงขั้นต่ำของพี่น้องชาวบรูไนนะครับ อยู่ที่วันละ 1,800 บาท ค่าแรงสูงถึง 55,000 บาทครับ แต่ว่านะครับก็อย่าลืมนะฮะก็จะมีค่าครองชีพนะครับสูงตามด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดอกไม้ประจำจังขออภัยครับ ดอกไม้ประจำประเทศบรูไนนะครับ นั่นก็คือดอกซิมปอหรือดอกซ่านชวานั่นเองนะครับ ส่วนอาหารประจำนะครับของ ประเทศบรูไนนะครับก็คืออัมบูยัตนะครับอัมบูยัตก็จะเป็นอาหารประจำประเทศบรูไนครับ สำหรับนะครับชุดประจำชาตินะครับของผู้ชายเราจะเรียกว่าบาจูมาลายูนะครับส่วนของผู้หญิงจะมีการโพกผ้านะครับแล้วก็ มีการ คลุมนะครับเป็นเสื้อแขนยาวแล้วก็เป็นกระโปรงถึงข้อเท้าเลยจะเรียกว่าบาจูกุรุงนะครับส่วนผู้ชายนะครับก็จะมีการสวมหมวกแล้วก็มีการนุ่งผ้าทับกางเกงด้านนอกด้วยนะครับสายการบินนะครับแห่งชาติของบรูไนก็คือ airline ของเขานะครับคือ Royal Brunei Airline นะครับก็จะเดินทางจากกรุงเทพนะครับไปสู่บรูไนใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง 45 นาทีนะครับตอนนี้นะครับเราไปดูสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศบรูไนกันนะครับนั่นก็คือนะครับอันแรกเลยนะครับมัสยิดสุลต่านโอมาอาลี ซัตฟุดดินนะครับ ซึ่งนะครับก็เป็น สุลต่านนะครับผม ขออภัยครับเป็นมัสยิดที่สวยงามนะครับผมซึ่งอย่างด้านนี้จะมีเรือจำลองนะครับใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับ และนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นมัสยิดทองคำนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ถึงการครองราชย์ครบ 25 ปีขององค์สุลต่านและมัสยิดแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมัสยิดที่อลังการที่สุดในบรูไนด้วยนะครับด้านหน้าของตัวมัสยิดจะมีสระน้ำอยู่นะครับดูคล้ายกับทัชมาฮาลในประเทศอินเดียเลยทีเดียวนะครับ ก็นะครับผมก็มีความ คล้ายๆนะครับทางภาคใต้ของเราเหมือนกันนะครับด้านในก็โออา กว้างขวางมากๆเลยนะครับ สำหรับนะครับต่อไปพิพิธภัณฑ์ Royal Regalia นะครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมข้าวของเครื่องใช้ขององค์สุลต่านในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นฉลองพระองค์หรือเสื้อผ้านะครับเครื่องทรงทองคำอาวุธนะครับรวมถึงเครื่องราชบรรณาการจากประเทศต่างๆที่มีความวิจิตรงดงามเช่นคริสตัลหยกงาช้างนะครับและนอกจากนี้ยังมีพระที่นั่งแบบจำลองให้ชมกันอีกด้วยนะครับสำหรับ พิพิธภัณฑ์ Royal Regalia นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับวันนี้ก็มีรูปภาพมาให้ได้ชมกันนะครับต่อไปนะครับพระราชวัง อิสถานานูรูลอิมานนะครับก็จะเป็นพระราชวังที่มีขนาดใหญ่นะครับ 1.4 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวสำหรับงบประมาณในการก่อสร้างมีห้องทั้งหมด 1,788 ห้องนะครับ มีห้องน้ำ 257 ห้อง และ 5 สระน้ำนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งบรรจุได้ทั้ง 5,000 คนเลยทีเดียวครับ มีความยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะครับ ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนั่นเองนะครับ โอ้โหนะครับ ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ และต่อไปนะครับหมู่บ้านกำปงไอเยอร์นะครับ ก็จะอยู่บริเวณปากแม่น้ำบรูไนนะครับ ซึ่งนะครับจะมีอีกกว่า 42 หมู่บ้านนะครับ และจะมีประชากรนะครับอาศัยอยู่ที่นี่ประมาณ 30,000 คนนะครับ ซึ่งนะครับแต่ละหมู่บ้านก็เชื่อมต่อกันหมดเลยนะครับ ทอดยาวกว่า 30 กิโลเมตรนะครับ อาชีพหลักของคนที่นี่ก็คือการทำการประมงและเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะครับ ก็จะอยู่นะครับบนแม่น้ำนี้เลยนะครับสำหรับหมู่บ้านกำปงไอเยอร์นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เวลาเราไปชมแล้วก็นั่งเรือไปแบบนี้นะครับ และสำหรับนะครับโรงแรมสุดหรูนะครับโรงแรม 6 ดาวนะครับชื่อว่า The Imperial Hotel Country Club นะครับมีความยิ่งใหญ่งดงามนะครับโอ้โหห้องนอนนี่คืออลังการมากนะครับ มีห้องเขาเรียกว่าสระว่ายน้ำนะครับทั้งด้านในด้านนอกมีสนามกอล์ฟโอ้โห ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวครับ และต่อมานะครับก็คือสวนสนุกเจรูดงนะครับสวนสนุกเจรูดงพาร์คนะครับก็สร้างขึ้นนะครับโดยนะครับทางรัฐบาลนะครับสร้างขึ้นเป็นของขวัญให้กับประชาชนนะครับในพื้นที่ที่มีความกว้างขวางนะครับและมีความใหญ่กว่านะครับสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ในฮ่องกงนะครับค่าผ่านประตูก็เพียงแค่คนละ 1 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับภายในสวนสนุกเจดูรงพาร์คนะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีชายหาดที่สวยงามนะครับอย่างเช่นชายหาดมัวราชายหาดเมระแกง หาดปันไตเซรีกัน เคนันกันนะครับแล้วก็นะครับที่นี่นะครับจะมีอุทยานแห่งชาติเทอมรงนะครับก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติที่ทำให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาในเรื่องของวิถีชีวิตของชนพื้นเมือง แล้วก็รวมถึงการล่องแพไปตามแม่น้ำอีกด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นแบบนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับหลายๆคนก็คงจะได้ชมกันนะครับในเรื่องของการล่องเรือชมนะครับลิงโพรบอซิสนะครับหรือเราเรียกว่าลิงจมูกยาวนั่นเองนะครับเราจะนั่งเรือแบบนี้นะครับไปชมน้องนะฮะน้องน่ารักนะฮะน้องจมูกยาวแบบนี้เลยนะครับมีที่นี่นะครับสำหรับบรูไนนะครับและตลาดในตอนกลางวันหรือตอนเช้าจะเป็นตลาดมูเกียงเก้นะครับคล้ายๆตลาดสดบ้านเรานะครับส่วนตลาดกลางคืนนะครับก็จะเป็นตลาดกาดงนะครับจะเป็น night market นะครับ ก็จับจ่ายใช้สอยได้อย่างเต็มที่เลยนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการรับประทานอาหารในตอนกลางคืนนะครับ และนะครับมีอนุสาวรีย์น้ำมัน 1 ล้านบาร์เรลนะครับก็จะเป็นนะครับ ตอนนั้นนะครับเขามีการขุดนะครับขุดเจาะนะครับน้ำมันนะครับได้มากกว่านะครับ100 ล้านบาร์เรลเนาะนะครับก็นะครับในปี 1991 นะครับที่นี่ถือว่าแบบขุดน้ำมันได้เยอะมากๆนะครับนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับของการขุดเจาะน้ำมันที่ได้มากที่สุดในปีนั้นนะครับ พิพิธภัณฑ์ต่อมานะครับพิพิธภัณฑ์บรูไน เป็นพิพิธภัณฑ์ที่นะครับประกอบไปด้วยโซนแกลเลอรี่นะครับมีรูปภาพประวัติศาสตร์นะครับและแสดงถึงความเป็นมาของบรูไนทางในด้านวัฒนธรรมและการค้านะครับซึ่งจะมีแสดงอะไรต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ที่นี่จะมีคัมภีร์อัลกุรอาน ขนาดเล็กที่สุดที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการไปช้อปปิ้งหากใครชื่นชอบการช้อปปิ้งนะครับก็คือ shopping zone ที่นี่นะครับก็คือยายาซันสุลต่านฮาชิฮัสโนโบเกีย Complex นั่นเองนะครับมีสินค้ามากมายให้ช้อปปิ้งกันนะครับที่นี่สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ และนะครับของฝากที่เราอาจจะซื้อจากบรูไนนะครับก็อาจจะเป็นพวกเครื่องแก้วเป่านะครับรวมไปถึงพวงกุญแจเสื้อยืดหรือว่าเป็นถ้วยกาแฟอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของบรูไนดารุสลามที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับหนึ่งในสมาชิกของสมาคมประชาคมอาเซียนของเรานั่นเองนะครับวันนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับพบเจอกันใหม่นะครับใน คลิปหน้านะครับวันนี้นะครับอาจารย์ต้องสุรเชษฐ์ไปก่อนนะครับขอขอบพระคุณนะครับข้อมูลจาก wikipedia.com นะครับผมและหนังสืออาเซียนศึกษาของสำนักพิมพ์ Mac Education ด้วยนะครับสวัสดีครับ